สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรออนไลน์กับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทร์ทรงทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ พบกันในทุกๆวันนะคะ ช่อเอื้องนำเรื่องราวทางด้านงานเกษตรนำมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว ข้อมูลดีๆเช่นนี้นะคะ ขอบคุณจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำให้คุณผู้ชมพบช่อเอื้องนะคะ ทางที่นี่เลย MOAC TV กับช่วงเวลาดีๆเช่นนี้ เช่นเคยค่ะเช้าๆอย่างนี้นะคะนำข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน ข่าวแรกในเช้าวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของทางด้านกรมข้าวส่งเสริมค่ะ ให้ชาวนาเนี่ยนะคะมาลดต้นทุน ซึ่งงานนี้นะคะก็มีการจับมือค่ะ ร่วมกับทางด้านบริษัทคูโบต้าค่ะ ทางด้านบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะคะ ได้เข้ามาเชิญชวนแล้วก็ร่วมกับกรมการค้าข้าวทำให้ชาวนาไทยเนี่ยนะคะลดต้นทุนในการผลิตอีกด้วย น่าสนใจแค่ไหนนั้นนะคะ ติดตามได้ในข่าวแรกของเช้าวันนี้ค่ะ นายฮิชิโร่ คาวาคามิ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดเปิดเผยว่า ปัจจุบันเกษตรกรไทยกำลังประสบปัญหาการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพทำให้เกษตรกรจำนวนมาก ยังคงใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไม่มีคุณภาพ ต้นข้าวจึงไม่สมบูรณ์และอ่อนแอ เป็นผลให้ผลผลิตข้าวของไทยต่ำ อีกทั้งยังต้องใช้ต้นทุนในการปลูกที่สูงบริษัทได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว ในฐานะผู้นำด้านการผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องจักรกลการเกษตร จึงได้มีแนวคิดที่จะประสานความร่วมมือกับกรมการข้าวจัดกิจกรรมคูโบต้าที่หนึ่งในใจผู้ผลิตพันธุ์ข้าวขึ้น เพื่อส่งเสริมให้กับผู้ผลิตพันธุ์ข้าวในเขตภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง ได้รู้จักและนำเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตร ไปประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว รวมถึงส่งเสริมให้เกษตรกรทำนาดำเพราะช่วยลดต้นทุนค่าเมล็ดพันธุ์ โดยใช้เพียง 8-10 กิโลกรัมต่อไร่ นอกจากนี้บริษัทยังแนะนำวิธีการต่างๆ เช่น การทำนาด้วยวิธีการเปียกสลับแห้ง แกล้งข้าว การหว่านแหแดง การเลี้ยงเป็ดในนาดำ การใช้เครื่องพรวนหญ้าในร่องนาดำ ทดแทนการใช้สารเคมีเป็นต้น เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ และลดต้นทุนการผลิต เพิ่มปริมาณและคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ข้าวมากขึ้น โดยมุ่งหวังว่าเกษตรกรจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ ก็หวังว่ากิจกรรมดังกล่าวนะคะ จะช่วยให้ชาวนาไทยเนี่ยลดต้นทุนได้และที่สำคัญได้พันธุ์ข้าวดีๆนะคะ มาปลูกข้าวอร่อยๆให้คนไทยได้รับประทานกันต่อค่ะ เดินทางไปที่ข่าวที่ 2 ของเช้าวันนี้กันบ้างนะคะ เป็นเรื่องราวของทางด้านสำนักงานนะคะเศรษฐกิจการเกษตรค่ะ ได้มีการเปิดเผยค่ะ โครงการคัดเลือกพ่อพันธุ์กำแพงแสน เพื่อใช้ผลิตน้ำเชื้อ ตรงนี้นะคะเป็นโครงการที่ขอเงินทุนสนับสนุนนะคะจาก FTA ด้วยนะคะ น่าสนใจแค่ไหนนั้นติดตามได้ในข่าวที่ 2 ของเช้าวันนี้ค่ะ นายสุรศักดิ์พันนบ รองเลขาธิการและโฆษกสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร สสก.เปิดเผยว่า จากการติดตามโครงการคัดเลือกพ่อพันธุ์กำแพงแสนเพื่อใช้ผลิตน้ำเชื้อ ซึ่งเป็นโครงการที่ขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุน ปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ หรือกองทุน FTA มีระยะเวลาในการดำเนินโครงการตั้งแต่ปี 2551 ถึง 2558 โดยมีศูนย์วิจัยและพัฒนากระบือและโค มหาวิทยาลัยเกษตร เป็นหน่วยงานหลักที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสน เพื่อลดนำเข้าน้ำเชื้อและเนื้อโคคุณภาพดีจากต่างประเทศ เพื่อกระจายพันธุ์โคเนื้อที่มีคุณภาพ ผ่านการคัดเลือกพันธุกรรมอย่างเป็นระบบและถูกต้องตามหลักวิชาการสู่เกษตรกร รวมทั้งยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงโคเนื้อและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในชนบท ในการนี้สสก.โดยศูนย์ประเมินผลได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามการดำเนินโครงการใน 5 จังหวัดได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย กำแพงแสน ประจวบคีรีขันธ์ และเพชรบุรี พบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่พึงพอใจในการต่อโครงการมาก คิดเป็น63%โดยเฉพาะน้ำเชื้อกำแพงแสนที่ได้ เนื่องจากมีราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป จึงช่วยประหยัดต้นทุนค่าผสมเทียม อีกทั้งมีคุณภาพเทียบเท่ากับท้องตลาดด้วยค่ะ กิจกรรมดังกล่าวนะคะ ก็จัดขึ้นใน 5 จังหวัดด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ เชียงราย กำแพงเพชร ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็เพชรบุรี ซึ่งการทำกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดต้นทุนค่าผสมเทียมนะคะ อีกทั้งยังได้คุณภาพของโคอีกด้วยค่ะ เดินทางไปที่ข่าวที่ 3 กันบ้างค่ะ เป็นเรื่องราวนะคะของทางด้านกรมประมงค่ะ ก็ออกมาเตือนนะคะ ผู้นำเข้าแล้วก็ส่งออกสัตว์น้ำบอกว่าต้องมีในเรื่องของสถานการณ์กักกันนะคะ เพื่อผ่านการรับรองด้วย น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามแค่ไหนนั้นติดตามได้ในข่าวที่ 3 ของเช้าวันนี้ค่ะ นายนิวัฒน์สุธีมีชัยกุล อธิบดีกรมประมงเปิดเผยว่า ตามที่กรมประมงได้ออกประกาศ กรมประมงว่าด้วยเรื่องการกำหนดมาตรฐานสถานกักกันสัตว์น้ำและที่พักซากสัตว์น้ำลงวันที่ 11 เมษายน 2556 เพื่อให้การควบคุมโรคระบาดจากสัตว์น้ำหรือซากสัตว์น้ำที่มีการนำเข้านำออกหรือนำผ่านราชอาณาจักรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างมาตรฐานให้แก่สถานกักกันสัตว์น้ำที่มีชีวิตและพื้นที่พักซากสัตว์น้ำ โดยเน้นการจัดการด้านสุขอนามัยและความปลอดภัยด้านชีวภาพเป็นหลัก ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการควบคุมและการแพร่ระบาดของโรคชนิดที่ต้องทำการควบคุมได้แก่ โรค IMN โรคตัวแดงดวงขาว โรคหัวเหลือง โรค H หรือทอล่า โรค IHHN ที่จะเกิดในกุ้งทะเล และโรค KHV ในปลาคาร์ฟและปลาไนท์ทั้งนี้ประกาศดังกล่าวมีข้อกำหนดให้ผู้ที่จะยื่นคำขอนำเข้าส่งออกหรือนำมาพักไว้ในประเทศไทยจะต้องผ่านการรับรองจากกรมประมงในเรื่องของมาตรฐานสถานกักกันที่จะต้องมีระบบการจัดการและสุขอนามัยที่ดีทั้งในเรื่องของสถานที่เจ้าหน้าที่อุปกรณ์และการปฏิบัติงานตั้งแต่การสัมผัสการทำความสะอาดการเก็บรักษาการจำกัดของเสียที่ต้องสะอาดเรียบร้อยเหมาะสมเป็นสัดส่วนเพื่อป้องกันการปนเปื้อนและไม่ก่อให้เกิดสิ่งปฏิกูลในสิ่งแวดล้อมค่ะ คำเตือนและก็กิจกรรมดังกล่าวนั้นค่ะก็จัดขึ้นนะคะเพื่อป้องกันโรคต่างๆที่จะมากับสัตว์น้ำนะคะแล้วก็อาจจะทำให้โรคเนี่ยนะคะมาถึงตัวผู้บริโภคได้อีกด้วยค่ะ3ข่าวที่นำมาฝากในเช้าวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วงนี้ขออนุญาตพักเบรกกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าช่อเอื้องมีนวัตกรรมที่น่าสนใจนำมาฝากอีกแล้วเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามได้ช่วงหน้าช่วงนี้พักเบรกสักครู่ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะอยู่กับช่อเอื้องทำหน้าที่กันต่อตามสัญญาเลยค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ที่ไรนะคะช่อเอื้องนำเรื่องราวทางด้านงานเกษตรนำมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับงานเกษตรนำมาฝากกันละค่ะวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของทางด้านเครื่องอัดแล้วก็แยกเมล็ดอาหารสัตว์ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะมีผู้ที่เชี่ยวชาญจะมาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยท่านอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผม
ค่ะ รบกวนช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนงศักดิ์มูลตรีนะครับคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับครับผม
ค่ะขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์ธนงศักดิ์นะคะ
นะครับผม
ค่ะอาจารย์ธนงศักดิ์คะวันนี้น้องเอื้องขออนุญาตรบกวนเวลาอาจารย์สักครู่ค่ะพูดคุยในเรื่องของเครื่องอัดและแยกเมล็ดอาหารสัตว์มันเป็นยังไงคะอาจารย์เครื่องนี้มันมีที่มาที่ไปมีแนวคิดยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ คือจริงๆแล้วนะครับเครื่องนี้นะครับก็ต้อง ที่เราทำมาเนี่ยก็คือคลินิกเทคโนโลยีนะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วก็คลินิกเทคโนโลยีนะครับกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับครับ ให้ไปนะครับ ช่วยนะครับขอเหลือเกษตรกรนะครับที่ผู้เลี้ยงนะสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับไก่หรือพวกปลาพวกอะไรต่างๆนะครับว่า จะทำยังไงให้คือปลาก็มีอายุนะช่วงอายุนะครับแต่ละช่วงนะครับก็จะแตกต่างกันนะครับเครื่องตัวนี้ก็เลยนะครับเครื่องอัดและแยกขนาดของเมล็ดนี่ก็จะเป็นแต่ละขนาดให้กันว่าหนึ่ง
ค่ะ
อาหารปลาดุกอ่อนนะช่วงประมาณนี้โตขึ้นมาขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ อาหารก็จะแตกต่างกันขนาดของอาหารก็จะแตกต่างกันไปนะครับตรงนี้นะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารหลักๆจริงๆแล้วนะครับที่เรานำมาใช้นะครับก็คือเราใช้พวกเนื้อพวกหอยเชอรี่พวกอะไรต่างๆมาเป็นส่วนผสมนะครับ
ค่ะ
ให้กับ พวกอาหารปลาพวกอะไรต่างๆนะครับตอนนี้นะครับอันนี้คือเครื่องแยกและ
อืม
ขนาดของเมล็ดพวกอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ที่เราไปใช้ให้กับเกษตรกรต่างๆนะครับตอนนี้
อ๋ออาจารย์คะทีนี้ตอนนี้ที่อาจารย์บอกว่าเอาไปใช้ให้กับเกษตรกรต่างๆแสดงว่ามีการลงพื้นที่เอาไปใช้บ้างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเราที่เราเอาไปให้นะเกษตรกรหรืออะไรต่างๆนะครับก็คือ14อำเภอนะครับ
ค่ะ
ของจังหวัดมหาสารคามนะครับ13อำเภอแล้วก็อีก1อำเภอก็คืออยู่ที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่เอาไปเผยแพร่ให้กับเกษตรกรนะครับแต่ผู้เลี้ยงนะครับเลี้ยงสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปลาไก่อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ไปแนะนำสาธิตให้ดูนะครับว่าเครื่องมันทำยังไงนะครับแล้วก็ใช้กันยังไงด้วยนะครับตรงนี้ครับครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วเกษตรกรมีเสียงตอบรับยังไงบ้างคะตรงนี้
คือเกษตรกรนะครับบอกเอ๊ะมันก็ทำนะครับไม่ ยุ่งยากแล้วก็ไม่สลับซับซ้อนนะครับเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับเกษตรกรหรือชาวบ้านนะเป็นหรือ เพราะว่าคือหลักๆแล้วนะครับเครื่อง จากกรมทางการเกษตรหรือต่างๆนะครับเราต้องทำให้เหมาะสมกับเกษตรกร นะครับถ้ามัน
ค่ะ
สูงเกินไปเวลาเกิดปัญหาหรือการในทางนั้นหรือต่างๆนะครับซ่อมบำรุงนะครับมันจะยาก
ค่ะ
แต่เครื่องอัดและแยกเมล็ดเนี่ยตัวนี้ก็คือเหมาะสมกับเกษตรกรหรือว่า
ค่ะ อืม
ชาวบ้านนะครับเพราะว่าสามารถที่จะไปซ่อมแซมบำรุงรักษาได้เลยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากสลับซับซ้อนนะครับตัวนี้เกษตรกรก็เลยมีการตอบรับแล้วก็เอาไปใช้กับนะครับอาหาร
ค่ะ ค่ะ
สัตว์ต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรต่างๆก็สามารถที่จะใช้เครื่องตัวนี้นะครับในการอัดขึ้นรูปนะครับเมล็ดอาหารสัตว์ได้ครับผมตัวนี้ครับครับ
ค่ะ อืม ค่ะทีนี้มาพูดถึงในเรื่องราวของทางด้านตัวเครื่องกันบ้างตัวเครื่องตรงนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างคะอาจารย์มีกี่ส่วนและมีระบบการทำงานยังไงคะอาจารย์
ครับผม คือตัวเครื่องนะครับก็จะแยกเป็น2ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับส่วนแรกนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัวอัดนะครับ จะมีเขาตัวอัดขึ้นรูปนะครับให้เป็นเม็ดนะครับตัวนี้ครับก็คืออัดแล้วก็ขนาดที่เราใช้นะครับก็คือมีตัวใบตัดมีอะไรต่างๆด้วยนะครับตามที่เราต้องการ
ค่ะ
ร้อยนะครับพอเราอัดขึ้นรูปมาเป็นเม็ดแล้วนะครับก็จะมีตัวเขาเรียกว่าตะแกรงแยกเป็น3ขนาดด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขนาดเล็กกลางแล้วก็ใหญ่ นะครับก็คือเครื่องนี้คือทำงานครั้งเดียวก็คือเราผสมนะครับอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาใส่ในเครื่อง
ค่ะ
เครื่องเสร็จปุ๊บนะเครื่องก็จะอัดมาและก็จะแยกนะครับขนาดเล็กขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่นะครับออกมาเป็น3ส่วนตรงนี้ให้เลยนะครับตัวนี้อันนี้คือ หลักๆแล้วก็ส่วนประกอบหลักๆของเครื่องนะครับตัวนี้ครับครับผม
ค่ะอาจารย์คะในตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่คะสูงเท่าไหร่เราต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งเยอะไหมคะ
คือขนาดนะครับก็คือนะครับความกว้างนะครับก็คือ80เซนนะครับความสูงนี่ก็คือสูงนี่ก็คือระดับนะครับก็คือไปถึงที่เขาเรียกว่าบ่อเขาเรียกว่าถังพักที่เราเอาส่วนผสมให้ก่อนที่เราจะอัดนี่ก็คือสูง1
ค่ะ
เมตร 40 เซนติเมตรนะครับครับผม แล้วก็ความยาวนะครับจากเครื่องไปถึงตัวคัดแยกนะครับก็คือนะครับเมตร
ค่ะ
80ครับครับตัวนี้ครับครับ
ค่ะแล้วพื้นที่ในการติดตั้งล่ะคะอาจารย์ต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งเยอะไหมคะ
เครื่องที่เราใช้นี่ก็คือใช้พื้นที่ขนาดเล็กแล้วก็เคลื่อนย้ายได้นะครับเคลื่อนที่ไปสมมติว่า เรานะครับ ที่จะทำนะครับก็สามารถเคลื่อนย้ายได้มีล้อมีอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าใช้พื้นที่เล็กนิดเดียวครับเราใช้ประมาณ2
อืม
คูณ 2นี่ก็ได้แล้วครับพื้นที่นะครับในการนะครับทำงานหรือว่าติดตั้งเครื่องตัวนี้นะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ
2 คูณ 2 เมตรครับครับผม
อาจารย์ ค่ะทีนี้น้องเอื้อขออนุญาตกลับไปในส่วนของตัวอาหารสัตว์ที่จะเอามาใช้บ้างก่อนที่เราจะเอามาใช้ในตัวเครื่องเนี่ยเราต้องมีเอาพวกอาหารสัตว์หรือว่าวัตถุดิบต่างๆผ่านกรรมวิธีอะไรก่อนไหมคะก่อนที่จะเอามาสู่ตัวเครื่องตรงนี้
ครับผม ปกติแล้วนะครับ หลักๆแล้วนะครับเขาก็จะมีส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นเนื้อหอยเชอรี่ลำพวกอะไรต่างๆนะครับตัวนี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ส่วนประกอบหลักๆที่อาหารต้องการนะครับสารอาหารที่สัตว์ต้องการนะครับแต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ
ค่ะ
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะไปผสมนะครับผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็นะครับเอาเข้าเครื่องได้เลยครับตอนนี้ครับเมื่อผสมส่วนประกอบต่างๆนะครับเข้าด้วยกันแล้วก็สามารถที่จะใส่เครื่องได้เลยครับนะครับไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่สลับซับซ้อนครับตัวนี้ครับครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอาจารย์คะทีนี้เวลาที่เอาลงเครื่องละเรียบร้อยอัดเม็ดออกมาแล้วเรียบร้อยตัวอาหารสัตว์นี่สามารถเอาไปใช้การได้เลยไหมคะหรือว่าต้องเอาไปผ่านวัตถุดิบผ่านวิธีการอะไรไหมคะ
คือจริงๆแล้วนะครับเราต้องเอาไปผึ่งให้แห้งก่อนนะครับตอนนี้ครับเมื่อืแยกออกมาแล้วนะครับก็ไปผึ่งนะครับผึ่งแดดผึ่งอะไรต่างๆนะครับให้แห้งก่อนครับถึงจะเอาไปใช้งานได้เพราะว่าถ้าไม่แห้งปุ๊บเวลาอาหารนะไม่ว่าเป็นอาหารปลาหรืออะไรต่างๆนะครับมันจะจมครับจะไม่ลอยครับตัวนี้ครับครับผม
อ ม ค่ะ อืม
นะฮะ
แล้วถ้า
เพราะพวกสัตว์พวกปลาพวกอะไรต่างๆเขาจะกินลำบากนะครับตัวนี้ครับครับผม
ค่ะ อ๋ออาจารย์คะเรียบร้อยแล้วเนี่ยณจุดนี้เครื่องตัวนี้สามารถทำงานได้ในช่วงระยะเวลานานแค่ไหนคะแล้วก็มีกำลังการทำงานเยอะแค่ไหนคะอาจารย์
คือกำลังการผลิตของเราเนี่ยครับที่ประมาณคือชั่วโมงนึงก็ประมาณ80 กิโลกรัมครับผมต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้ครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเราทำต่อเนื่องได้นะครับ6 ถึง 8 ชั่วโมงครับครับผมตัวนี้ครับครับ
ค่ะ ค่ะแล้วตัวนี้เวลาที่ ทำงานไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติเกษตรกรบอกว่าอยากจะดูแลรักษาให้เขาอยู่กับเรานานๆนี่มีวิธีการดูแลรักษาตัวเครื่องยังไงบ้างคะทำยากไหมคะ
คือหลักๆแล้วเนี่ยตัวที่สำคัญเลยนะครับก็คือตัวต้นกำลังก็คือมอเตอร์นะครับตรงนี้นะครับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับคือเกษตรกรที่เราใช้เนี่ยเราก็คือแนะนำว่าหนึ่งก็คือเราจะต่อพ่วง
ค่ะ
นะครับไฟฟ้าหรือว่าสายต่อเนี่ยยาวเกินไปเพราะว่าจะทำให้พวกแรงดันพวกอะไรกระแสไฟฟ้ามันตกปุ๊บนะครับก็ มอเตอร์พอแรงดันตกพวกอะไรต่างๆกระแสมันสูงนะครับก็จะทำให้เกิดนะครับ มอเตอร์มันร้อนมันไหม้ได้นะครับตัวนี้ก็เราคือแนะนำเกษตรกรว่าเวลาเราต่อมานะครับก็คือไปใช้งานพวกอะไรต่างๆหนึ่งจะให้นะครับสายมันยาวเกินไปสองนะครับ
ค่ะ
พวก ผู้เล่ต่างๆนะครับแล้วก็มีการบำรุงรักษาในการอัดจระบีพวกอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ไม่ให้มัน สึกหรอได้ง่ายพวกอะไรต่างๆก็มีการบำรุงรักษาแค่นี้ครับครับผม
แล้วอาจารย์คะตรงนี้ถ้าเกิดในเรื่องของขั้นตอนกระบวนการผลิตตรงนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะในเรื่องราวของกระบวนการผลิตหรือตัวเครื่องตรงนี้ณจุดนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
คือที่เราไป หลักๆแล้วนะครับก็คือ ที่เราไปส่วนใหญ่ก็นะครับมีปัญหาค่อนข้างจะน้อยมีปัญหาเรื่อง นิดนึงก็คือว่าส่วนผสมที่เราใช้
ค่ะ
ถ้ามันเปียกเกินไป นะครับที่เราที่พอเราผสมนะครับเวลามันเปียกเกินไป แล้วเวลาเรามาอัดเนี่ยครับมันจะช้าแล้วก็
ค่ะ
ตัวที่เป็นรูอัดต่างๆนะครับตัวรูนะครับมันจะตันง่ายก็จะทำให้เครื่องในประสิทธิภาพเครื่องเนี่ยมันลดลงนะครับปกติเราได้ชั่วโมงนึง80
ค่ะ
ถึง 100 กิโลนะครับถ้ามันเปียกเกินไปอาจจะได้ลดลงนะครับเหลือ 40-50 กิโลกรัมลักษณะนี้นะครับตัวนี้เราก็แนะนำว่าความชื้นนะครับเวลาเราผสมนี่ก็คือไม่ให้มากเกินไปนะครับตัวนี้ครับผม
อืม ค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักเบรกสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่ออาจารย์ถือสายรอสักครู่นะคะ
ได้ครับครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พักเบรกสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพูดคุยกันต่อค่ะ
ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงนะคะกับรายการเกษตรกรออนไลน์เมื่อกี้พูดคุยกันไปแล้วค่ะคุณผู้ชมทั้งในเรื่องของที่มาที่ไปของเครื่องหลักการทำงานแล้วก็ถามไปแล้วนะคะว่าเอ๊ะเครื่องนี้เขามีวิธีการติดตั้งยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะมาถึงตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนต้องอยากรู้แน่เลยว่าเอ๊ะช่อเอื้องถ้าสมมุติว่าอยากจะได้มาเป็นของตัวเองหรืออยากจะเอามาใช้ในกิจการบ้างเนี่ยต้องทำยังไงบ้างแล้วเขามีต้นทุนราคาการผลิตเท่าไหร่เดี๋ยวมาพูดคุยกับอาจารย์กันนะคะอาจารย์อยู่ในสายนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะ อาจารย์ขาน้องเอื้องถามอาจารย์ตรงๆเลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมบอกว่าช่อเอื้องอยากจะได้เครื่องนี้มาใช้ที่บ้านบ้างหรือว่าอยากเอามาใช้ในกิจการบ้างเนี่ยตัวเครื่องตรงนี้เนี่ยนะคะมันต้องมีต้นทุนในการผลิตเท่าไหร่คะอาจารย์
ครับคือต้นทุนผลิตตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับให้นิสิตนะครับนักศึกษาที่เรียนนะครับตอนนี้ก็ผลิตขึ้นมานะครับต้นทุนนะครับที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็ตกประมาณ 50,000 บาทนะครับตอนนี้ครับผมก็สามารถที่ออกมาเป็นเครื่องได้แล้วนะครับแล้วก็ที่พิเศษนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้เฉพาะว่าเราเอาให้อาหารนะครับเป็นพวกปลาพวกสัตว์พวกอะไรต่างๆแต่ว่า
ค่ะ
เกษตรกรที่ทำนะครับการเกษตรก็สามารถที่เอาเครื่องตัวนี้นะครับไปใช้ในการอัดเมล็ดนะครับเม็ดปุ๋ยพวกอะไรต่างๆได้นะครับปุ๋ย
อืม
ที่เราหมักขึ้นมาเราต้องการเป็นพวกอะไรต่างๆก็สามารถที่ใช้เครื่องตัวนี้อัดมาเป็นเม็ดได้ครับผมอันนี้คือ
อืม
ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของเครื่องตัวนี้นะครับเราไม่จำเป็นว่าเราต้องใช้เฉพาะเป็นอาหารสัตว์อย่างเดียวเราสามารถที่นะครับเรามาอัดเม็ดปุ๋ยพวกอะไรต่างๆนะครับได้อีกครับครับผมตัวนี้ครับ
อืมก็คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่อาหารสัตว์อย่างเดียวอาจไปสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับเกษตรกรทางด้านอื่นๆก็ด้วยเผื่อว่าจะผลิตอาหารสัตว์อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ อาจารย์คะตัว50,000 บาทที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยเกษตรกรจะต้องมีการเตรียมอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของอุปกรณ์ไหมคะหรือว่าทั้งหมดแล้ว50,000 บาท
คือเบ็ดเสร็จเลยครับได้เครื่องแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เลยครับครับผมตัวนี้ครับผม
ค่ะ ระยะเวลา
ก็สามารถที่ใช้ได้เบ็ดเสร็จหมดครับผม
ค่ะแล้วระยะเวลาในการใช้ในการติดตั้งในการผลิตใช้ ระยะเวลาทั้งหมดกี่วันคะ
เครื่องเรา คือถ้าสมมติเสร็จแล้วเรียบร้อยก็สามารถที่ไปติดตั้งปุ๊บนะครับไม่คือลงปุ๊บสามารถผลิตได้เลยครับตัวนี้ครับก็คือเหมือนเป็นชุดสำเร็จมาเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถผลิตได้เลยนะครับเกษตรกรสามารถใช้งานได้เลยนะครับครับผม
อืม อ๋อ ค่ะก็คือทางอาจารย์
เมื่อติดตั้งเสร็จครับผม
ทำไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ที่เหลืออาจารย์ก็เอาตัวเครื่องนี้ไปให้ทางเกษตรกรใช้งานเพิ่มเติม
ใช่ครับใช่ครับ ครับผมครับผม
ค่ะอาจารย์คะอีกนิดนึงค่ะสำหรับช่วงแรกๆอาจารย์บอกน้องเอื้องไปแล้วล่ะว่าอาจารย์เนี่ยเอาตัวเครื่องนี้ไปใช้ในพื้นที่ต่างๆบ้างแล้วถูกต้องไหมคะ
ครับ
อาจารย์มีการจะขยายผลหรือต่อยอดในการพัฒนาหรือผลิตเจ้าเครื่องนี้เพิ่มเติมไหมคะอาจารย์
ครับ คือจริงๆแล้วเครื่องตัวนี้นะครับก็คือมันมีปัญหาก็คือหน้าฝนพวกอะไรต่างๆนะครับก็คือ เวลาเราผลิตออกมาปุ๊บนี่มันจะมีความชื้นมันจะไม่แห้งใช่ไหมครับตัวนี้
ค่ะ
คืองานวิจัยต่อยอดเนี่ยก็คือว่าสามารถที่อบ หรือ อบให้มันแห้งออกมาได้เลยนะครับเพราะว่าหน้าฝนหน้าอะไรต่างๆเราก็สามารถผลิตได้ใช่ไหมครับตัวนี้แต่ว่าถ้าเครื่องตัวนี้เวลาผลิตหน้าฝนปุ๊บฝนตกลงมาปุ๊บใช่ไหมครับมันก็ การแห้งหรืออะไรต่างๆของผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารของเราเนี่ยมันจะช้านะครับก็จะเสียเวลาพวกอะไรต่างๆนะครับในอนาคตนะครับงานวิจัยตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาเครื่องนะครับอบความร้อนพวกอะไรต่างๆคือผลิตออกมาปุ๊บแห้งได้เลยนะครับก็จะสะดวกกับเกษตรกรหรือว่าการวิธีการใช้งานหรือว่าหน้าฝนพวกอะไรต่างๆนะครับที่แดดไม่มีนะครับหรือฝนตกตลอดอะไรต่างๆก็สามารถที่ต่อยอดตรงนี้ได้นะครับก็คืองานวิจัยต่อไปนะครับตรงนี้ครับผม
อืม ค่ะอาจารย์คะณปัจจุบันนี้ในเรื่องราวของตัวเครื่องตรงนี้มีจุดด้อยตรงไหนที่อาจารย์อยากจะแก้ไขเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็คือตัว เกษตรกรครับเวลานะครับขึ้นไปเทหรือนำส่วนผสมที่เราต้องการไปเทนะมันค่อนข้างจะสูงนิดนึงหรืออะไรนะครับในอนาคตเนี่ยครับเราก็จะเป็นแบบสายพานนะครับขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับเราไม่ต้องตักขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วก็แค่มีเป็นตัวสายพานนะลำเลียงขึ้นไปนะครับตัวถังพักก่อนที่เราจะอัดเม็ดนะครับก็จะสะดวกกับเกษตรกรแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับตรงนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะทีนี้ถ้าเกิดเกษตรกรฟังแล้วบอกว่าแหมอยากจะได้บ้างต้องติดต่อที่ไหนอย่างไรคะอาจารย์
เวลาเกษตรกรหรือต้องการหรือว่าอยากมาดูนะครับว่าเครื่องนี้เป็นยังไงใช้งานยังไงอะไรต่างๆนะครับหรือว่าต้องการนะครับ ต้องการเป็นเจ้าของหรือว่ากลุ่มต่างๆเป็นเจ้าของก็สามารถติดต่อได้ที่คลินิกเทคโนโลยีนะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้เลยนะครับติดต่อนะครับในวันเวลาราชการครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับหรือติดต่อไปที่
ค่ะ
เทคโนโลยีนะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้เลยนะครับว่าเครื่องนะครับตัวนี้ก็สามารถนะครับว่าอยากมาดูการทำงานอยากมาดูประสิทธิภาพก็สามารถเข้ามาชมมาเยี่ยมได้หรือว่า เกษตรกรต้องการสั่งซื้อนะครับเป็นเจ้าของก็สามารถสั่งได้เลยนะครับเพราะว่ามหาลัยมหาสารคามเราก็จะสามารถที่ผลิตนะครับให้กับเกษตรกรที่มีความต้องการนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ
ค่ะ
ของชุมชนของต่างๆนะครับตอนนี้
ค่ะอาจารย์คะทีนี้รบกวนขอทางด้านที่อยู่การติดต่อให้กับเกษตรกรหรือว่าคุณผู้ชมด้วยถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ค่ะให้คุณผู้ชมนะคะเผื่อว่าไปอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมมีเบอร์โทรศัพท์อีเมลหรือว่าเว็บไซต์ไหมคะ
ครับก็คือเว็บไซต์ก็คือของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับก็คือ www.msu.ac.th นะครับคือตรงนี้ก็สามารถที่ติดต่อนะครับ ทางเว็บไซต์พวกอะไรต่างๆได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเว็บไซต์ของมหาลัยหรือ ที่จะติดต่อนะครับทาง เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็คือเบอร์โทรนะครับก็คือ 043-754-609 นะครับเบอร์โทรกับแฟกซ์ตัวนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อนะครับ มาได้นะครับว่าต้องการนะครับรายละเอียดข้อมูล ว่าเราต้องการสั่งตัวนี้ก็สามารถที่ติดต่อได้เลยนะครับตอนนี้นะที่ให้เบอร์โทรแล้วก็ เว็บไซต์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไป แล้วก็เราพิมพ์อีกอันนึงก็ได้ครับเกษตรกรเข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่านะครับเคนิกเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือว่าเคนิกเทคโนโลยีกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็สามารถที่เห็นนะครับของเครื่องตัวนี้ขึ้นมารายละเอียดเครื่องต่างๆประสิทธิภาพการทำงานต่างๆก็จะสามารถที่เห็นได้เลยนะครับตัวนี้
ค่ะอาจารย์คะณปัจจุบันนี้ตัวเครื่องตัวนี้มีการออกสื่อหรือมีการนำไป ประกวดแข่งขันอะไรบ้างหรือยังคะณปัจจุบันนี้
คือตอนนี้เครื่องนะครับที่เราไปใช้ก็คืออยู่ที่บ้าน เรานะครับบ้านหนองเหล่านะครับอำเภอนะครับนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเกษตรกรที่เขาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตนะครับปุ๋ยอัดเม็ดหรือว่าอาหารสัตว์เขาก็เอาไปใช้นะครับเป็นของกลุ่มนะครับวิสาหกิจชุมชนนะครับที่เขานะครับจำหน่ายพวกเป็นอาหารสัตว์นะครับมาจาก
ค่ะ
หอยเชอรี่นะครับ
ค่ะ
อาหารพวกปลาดุกมาจากหอยเชอรี่แล้วก็ เป็นปุ๋ยอัดเม็ดชีวภาพอัดเม็ดนะครับเขาก็นำไปใช้อยู่นะครับเป็นของชุมชนของอะไรต่างๆที่เขา นะครับเอาไปใช้งานนะครับก็ ผลตรงนี้ก็คือนะครับเกษตรกรก็สามารถเพิ่มรายได้นะฮะ เพิ่มรายได้ของชุมชนของวิสาหกิจชุมชนได้ครับผม
ค่ะ
ก็สามารถที่เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรได้เลยครับผม
ค่ะแล้วมีสื่อมวลชนหรือว่ามีสื่อตรงไหนนี่ติดต่ออาจารย์ไปโชว์ผลงานบ้างหรือยังคะหรือว่าล่าสุดจะมีโชว์ผลงานที่ไหนอีกเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์คะ
คือเรานะครับเคยนำไปที่เมืองทองธานีนะครับของ
ค่ะ
สำนักคณะกรรมการการวิจัยแห่งชาตินะครับของงาน ดิกนะครับ เราก็สามารถเรานะครับนำไปแสดงอะไรต่างๆเกษตรกร ก็ให้ความสนใจนะครับกันพอสมควรนะครับตรงนี้ก็มากเลยนะครับที่การทำงานการใช้งานอะไรต่างๆนะครับมัน เครื่องของเราเนี่ยก็คือสะดวกกับชุมชนสะดวกกับนะครับเหมือนกับภูมิปัญญาชาวบ้านเพราะว่ากลไกต่างๆไม่สลับซับซ้อนนะครับ
ค่ะ
การบำรุงรักษาการซ่อมแซมก็สามารถที่นะครับได้ง่ายแล้วก็เกษตรกรสามารถทำเองได้ด้วยนะครับตรงนี้ครับ
ซึ่งตัวเครื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเกษตรกรสนใจก็คือสามารถติดต่อไปได้เลยและที่สำคัญสามารถดูแลรักษาอะไรได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับตรงนี้ครับครับผม
ค่ะ อาจารย์คะสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากถึงคุณผู้ชมที่สนใจในเรื่องราวของตัวเครื่องอัดแล้วก็แยกเมล็ดอาหารสัตว์หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
นี่นะครับทางสภาก็ยินดีนะครับกับที่เราเป็นสื่อหรือว่าเป็นงานวิจัยที่ช่วยกับชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง อัดแยกเมล็ดนะครับตัวนี้ของอาหารสัตว์พวกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเข้าไปในเว็บไซต์นะครับของคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือว่าคลินิกเทคโนโลยีกระทรวงวิทยา ยาศาสตร์นะครับ ก็มีเครื่องจักรหลาย ๆ ตัวที่ตอบสนองกับความต้องการของเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะไม่มีเฉพาะเครื่องนี้เครื่องเดียวมีหลาย ๆ เครื่องนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคาม แล้วก็คลินิกเทคโนโลยีนะครับ ที่เป็นงานวิจัยที่ไปตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาของชุมชน แก้ปัญหาของเกษตรกรก็สามารถที่เข้าไปได้
ค่ะ
ไปดูรายละเอียดต่างๆตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้หรือว่าสอบถามมาที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามที่เบอร์โทรที่ เอาให้เมื่อกี้นะครับ ก็คือ 043754609 ก็สามารถที่นะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็คือเบอร์โทรแล้วก็เบอร์แฟกซ์ในตัวนะครับในตัวเองนะครับ ก็สามารถที่ส่งนะครับ รายละเอียดหรือว่าต้องการว่าเครื่องตัวนี้นะครับ ถ้าเราทำใหญ่กว่านี้ได้ไหมหรือเล็กกว่านี้ได้ไหมอะไรต่างๆเหมาะกับชุมชนต่างๆก็สามารถที่จะปรึกษาหรือว่านะครับ
ค่ะ
ขอคำแนะนำตรงนี้ได้นะครับตัวนี้
อืม โอเคค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางรายการถ้าโอกาสหน้ามีงานวิจัยหรือว่าสิ่งประดิษฐ์เพิ่มเติมทางรายการขออนุญาตรบกวนสัมภาษณ์อีกสักครั้งนะคะอาจารย์
ได้ครับยินดีครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะทางด้านอาจารย์ที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะหรือว่าเกษตรกรท่านใดที่อยากจะลองเพิ่มเติมนะคะในเรื่องราวของทางด้านรายได้นะคะหรือแม้กระทั่งใครก็ตามนะคะที่อยากจะได้ในเรื่องราวของรายละเอียดนะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมไปได้เลยนะคะตรงนี้ค่ะทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจติดต่อนะคะกับทางรายการนะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่าสามารถชมได้ในทุกๆวันเวลาดีๆเช่นนี้นะคะกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะพบกันในทุกๆวันผ่านทางด้าน MOAC TV วันนี้หมดเวลาของช่อเอื้องแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ